ป้องกันแล้วก็ปราบปรามซึ่งก็ทำอยู่แล้วนะครับในรายละเอียดทำอยู่แล้วครับนะครับคนที่ทำงานจริงๆก็ทำอยู่แล้ว นะครับคนที่ไม่ได้ทำก็ ก็อ่านข่าวมาแล้วก็มา ขยายผลให้มีความปั่นป่วนวุ่นวายนะครับ
หลังจากนี้เราจะมีมาตรการเพิ่มเติมไหมคะ โดยเฉพาะการ ประเทศเราเหมือนเป็นประเทศ
มาตรการก็ทำมาเต็มที่แล้วครับนะครับทำมาแล้วก็ของพวกนี้
จุดผ่านผ่าน
เขามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราจะบอกเราจะทำ แบบนี้ ทั้งเดือนนี้ทำแบบนี้ แล้วก็จะทำไปตลอดก็ไม่ได้เราก็ต้อง เป้าหมายที่ผมให้กับทางฝ่ายตำรวจฝ่าย ความมั่นคงนะครับฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปก็คือต้องอยู่ หน้าหน้า ต้องต้องมีต้องมีความล้ำหน้าของฝ่ายกระทำผิดนะครับอยู่เสมอไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปเป็นโปลิสจับขโมยอย่างนี้ไม่เอานะครับเราต้องดักทางทุกอย่างให้ถูกแล้วก็แสวงหาความร่วมมือให้มากที่สุด ล่าสุดก็ได้รับ ตอนที่ได้พบกับท่าน ทูตอเมริกาท่านก็ยืนยันว่าท่านจะ เร่งจัดให้มี ผู้ชำนาญการเรื่องความร่วมมือกันแล้วก็มาร่วมกันในเรื่องของการ แลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ผู้กระทำผิดในเรื่องนี้ ล่าสุดเราก็ทำให้เห็นชัดเจนในรัฐบาลชุดนี้นะครับ นะก็เมื่อสักครู่ก็เพิ่งลงนามถอนสัญชาตินะครับคุณลียงพัฒน์ ไม่ให้เขาถือสัญชาติไทยอีกต่อไปเพราะว่า มันเข้าข่ายในการที่ทำผิดกฎหมายนะครับ
หลังจากนี้จะมีการเห็นการถอนสัญชาติเรื่อยๆไหมครับบุคคลที่เข้าข่าย
ก็ นี่แหละครับก็เป็นสิ่ง นี่นี่ก็คือทำให้เห็นแล้วครับว่าสิ่งที่ไม่เคยได้ถูกกระทำมาในอดีต นะครับรัฐบาลนี้ก็ทำทั้งที่มีเวลาอยู่เพียง เพิ่งเข้ามาทำงานเพียง สองสองอาทิตย์กว่านะครับสามอาทิตย์อ่ะถ้านับวันที่หนึ่งตุลาก็ทำนะครับไม่ใช่ไม่ทำแต่คนทำมันก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความลับทางราชการเรื่องของกลยุทธ์ นะครับวิธีการอะไรต่างๆถ้าเราไปพูดนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเขาก็สามารถที่จะ หาวิธีมาแก้ไขแล้วก็จะทำให้กระบวนการในการ ปราบปรามหรือว่า ดำเนินการอะไรต่างๆมันก็มันก็ไม่เสร็จสักที
อย่างเรื่อง